ประชุมด่วน
ฮะ เสียเรียกประชุม
ฮะ เสียเรียกประชุม
ฮะ
เสียเรียกประชุม
ใช่ มีเรื่องสำคัญจะพูดด้วย
มีเรื่องอะไรคะเสีย
โอ้ย ทำไมพวกลือไม่ปีนมาพูดบนหัวอ้วเลยล่ะ
ได้เหรอคะเสีย ขอโทษนะคะ
โอ้ย อ้วล้อเล่น
ว่าแต่วันนี้เสียเรียกประชุมมีอะไรเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะเสีย อย่าบอกนะ ว่ามีเรื่องกับเด็กอนุบาลอีกแล้ว
ไม่ใช่ อ้วอยากจะรู้ว่า ใครสั่งสิ่งนี้เข้าบ้านอ้ว
ไหนคะ
เสีย เสีย
เสียคะ เอาลงนิดนึงค่ะ เอาลงนิดนึง
ฮะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอาลาปา
โอ้โหยสิวเม็ดเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะบีบให้
ตรงนี้ด้วยค่ะอาลา ตรงนู้นด้วย
โอ้ยไม่ใช่
ตรงนี้
อ้วหมายถึงกระดาษแผ่นนี้ ใครสั่งเข้ามา
ฮะ วีจี
นี่มันวีจี ผีถ้วยแก้วของฝรั่งนี่คะเสีย
ใช่ กระดานติดต่อซาตาน
พวกลือรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักค่ะเสีย
รู้ แล้วสั่งมาบ้านอ้วทำไม ฮะ
หนูเห็นไปรษณีย์มาส่ง ก็นึกว่าของเสีย หรือว่าของอาปา
เอ๊ะ เปล่าสักหน่อย แล้วใครจะเป็นคนสั่งล่ะ
เอง อ๋อ
อ๋อ
อาเหรอ
อาเหรอ โอ้ยอาเหรอเอ้ย สั่งของอย่างนี้มาให้อัวน่าตัดเงินเดือนซะจริงๆ
แล้วเราจะเอายังไงกันดีล่ะคะ เสีย
อัวว่าเรามาพิสูจน์กันดีกว่า ว่าเจ้า วี จี เนี่ยจะมีอาถรรพ์จริงไหม
แต่เราไม่มีแก้วนะคะเสีย
ใครบอก นี่ไงแก้ว วี จี เอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
ไหน
กินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมา
โยกไปก็โยกมา เฮ้ย
โอ้ย เล่นไม่เข้าเรื่อง เดี๋ยวก็โดนตัดเงินเดือนทั้งคู่หรอก โอม วี จี หากมีสิ่งใดสิงสถิต จงเลื่อนไปที่ yes ฮะ yes
แล้วเธอเป็นใคร มาอยู่ในวีจี